สวัสดีครับพบกับช่องแน็กนะจ๊ะกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ เราอยู่กันที่บ้านโกเน็กนะครับ บ้านโกเน็กนี่อยู่แถวไหน ผมไม่บอกหรอกครับ เดี๋ยวเข้ามาขอลายเซ็นกันเยอะนะฮะแต่ตอนนี้ก็อยู่กับข้าวหอมนะครับเอาไหน bye bye กล้องหน่อยสิใกล้ bye กล้องหน่อยอ่า วันนี้น้องจะไปคิโซน่าเปล่าครับ แล้วนี้น้องกำลังกินอะไรอยู่คะ
ก็กินนมค่ะ
กินนมรสอะไรคะรสจืดหรือรสหวาน
เจ้าจืดค่ะ
จืดใช่ไหมโอเคค่ะเก่งโอ้อร่อยน้อง
อร่อยมาก ผู้ใหญ่เลย
โอ้พุงใหญ่เลยคืออิ่มใช่ไหมคะ
ไอ้
อืมอิ่มแล้วแบบอิ่มแบบนี้ต้องกินข้าวอีกอีกสักจานหนึ่งได้ไหมไหวไหม กินข้าวสักจานไหวไหม
ไม่ไหว
ทำไมอ่ะ อิ่มมากเลยเหรอ แล้วถ้าเกิดน้องนั่งแป๊บหนึ่งน้องกินข้าวอีกจานหนึ่งได้ไหม ไม่ได้เลยเหรอ ต้องกินข้าวนะถ้าไม่กินข้าวน้องไม่แข็งแรงนะอืมแล้วออกกล่องนมมาตีหน้าป้าป้าแบบนี้ได้ตรงไหนล่ะ ไม่ได้นะคะ เอา bye bye ท่านผู้ชมก่อนเร็ว
บาย
bye เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ บอลี่พบพบกันใหม่นะคะ
ว่าจะมาเหรอคะ
พบกันใหม่นะคะ เออ <laughs> bye bye เอาฝากติดตามด้วยนะคะ
บายบาย
กดไลค์บอกกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเน็กนักจ้ากันด้วยนะคะเอาพูดเร็ว <laughs> พูดไม่ทันใช่ไหม <laughs> ยาวเกินใช่ไหมโอเคค่ะ เมนูที่ผมจะทำวันนี้ก็ไก่ผัดพริกไทยดำนะครับ มาดูกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้อง ใช้ไก่นะครับ ไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะครับ ไก่บดอย่างเดียวเลย ให้กระทะร้อนก่อนนะแต่นี้ รออย่างเดียวนะครับ ไฟแรงๆไปเลย เนี่ยเอาไก่ใส่ลงไป เนี่ย ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับไก่ใส่ลงไปอย่างเดียวครับ อืม อืม เสียงสู้ซ่าไหมครับ เรื่องมันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ เดี๋ยวผัดสักแป๊บนึงก็เดี๋ยวน้ำมันจะคายตัวออกมานะครับ อืมกัน ไก่บินนะครับ เดี๋ยวเราแบ่งก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ผมจะทำหลายเมนูหน่อยนะ อืม นี่ทำให้ให้เด็กๆกินก่อนนะ แบบไม่เผ็ดมาก เด็กๆจะได้กินด้วย ก็ใส่ นี่เลยซอสหอยนางรม ใส่ไป นิดนึงพอ นะครับผัดผัดผัดครับ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวครับผม นิดนึงไม่ต้องเยอะ อันนี้ของเด็ดครับ รสดีครับผม รสดี นิดนึงพอไม่ต้องเยอะ เพราะมันมีกลิ่นหอมนะ ไฟไม่ต้องแรงนะไฟเบาๆพอนะเดี๋ยวไหม้นะ อืมเห็นไหม น่ากินไหมครับ อืม แล้วก็ พริกไทยนิดๆอืม เด็กๆกินได้นะ อืม อืมเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมง่ายไหม อ่าใส่ถ้วยเด็กนะ ให้เด็กได้เด็กได้กิน ทีนี้ของผู้ใหญ่ต่อเลยนะครับของผู้ใหญ่ต่อนะ เหมือนเดิมเลยครับ หอยนางรม ซีอิ๊วขาว เหยาะๆไป ไม่ต้องเยอะ แล้วก็ เหมือนเดิมครับรสดี ไม่ต้องเยอะเช่นกันครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน อืมนะ อืม อืม เห็นไหมสีสันมันเริ่มมาแล้วเห็นไหม ทีนี้อยากให้หอมมากๆก็พริกไทยเลยครับ อันนี้ผู้ใหญ่กินเอง ผู้ใหญ่กินเองก็เยอะๆเลย ง่ายไหม ใส่ไม่กี่อย่างเอง กับข้าวนี่เป็นอะไรที่แบบทำเอง เซฟเงินได้เยอะที่สุดนะครับ ถ้ารวยก็ไปซื้อกินเอาครับ แต่ผมว่าทำกับข้าวกินเองนี้ถ้าเราทำอร่อยนะก็ถูกปากตัวเอง อิ่มแน่นอน เพราะเรา ทำเท่าที่เราอยากกินนะครับ นะ ไก่ผัดพริกไทยดำนะครับ เห็นไหม เสร็จแล้ว ปิดไฟ จบ ตักใส่จาน อืม อืมน่ากินไหม ไก่ผัดพริกไทยดำ เป็นยังไงบ้างครับง่ายไหมนิดเดียว อ่ะมาดูกันนะครับว่า หน้าตาเป็นยังไง อ่าเห็นไหมครับ อันนี้ก็แบบเด็กนะเด็กน้อยกินได้นะครับ สองขวบสามขวบกินได้ไม่เผ็ดนะครับ อันนี้ก็จะหนักพริกไทยไปหน่อยนึง แค่นี้เลยครับอันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาลองกินกันดูนะครับ เนี่ยเราก็ ตักมาโรยเป็นข้าวเลย ไก่สับผัดพริกไทยดำนะครับ เนี่ย หมับเขาให้ครับผม อืม อืม อร่อยมาก อืมเห็นไหม ทำเองง่ายๆนะ รอตายแล้วหนึ่งมื้อเห็นไหม อืมอืม ข้าวสวยตีว่าสักห้าบาท ไก่สับ สิบบาท ได้แล้วหนึ่งจาน เครื่องปรุงอ่ะให้เลยเอาให้เครื่องปรุงอีกสิบบาทเลยอ่ะมื้อนี้สามสิบบาทจบ อืมไก่ล้วนๆนะ อืม อือหือ กินเปล่าไม่ได้นะเพราะว่า มันเค็มนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้ใส่ซีอิ๊วขาวไปนะ กินกับข้าวดีกว่าหมอครับ อืม โรยไปบนข้าว โรยไป อืม อืม หมาบเขาให้ อืม เนี่ย ไปซื้อ น้ำพริกมากินด้วยก็ได้นะ แต่ผมไม่กินนะมื้อนี้ผมอย่างเดียวรู้เรื่องเลยครับ อย่าไปทอดไข่สักห้าบาทนะไข่ฟองนึงห้าบาท นะไปทอดไข่ดาวมาโปะนะโอ้โหสุดยอด ลองดูครับ ทำกินเองดีกว่า อืม มาเขาให้ นะ เอาเรื่อง อืม โอเคตัวขอตัวไปกินก่อนนะครับคนเราสร้างความสุขได้ หลายรูปแบบมาก สำหรับผมนี่ความสุขของผมคือการกินเลยนะครับ แต่ต้องเป็นอาหารที่อร่อยนะ อืมหมดเกลี้ยง นี่ของลูกผมแยกไว้แล้ว อี พี หน้ามีอะไรเด็ดๆมาทำให้ดูกันอีกนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากช่องแน็กนะจ๊ะกันด้วยนะฝากกดติดตามด้วยนะครับผมไปก่อนครับ